หนูเป็นคนที่สู้ค่ะ ไม่ไหวก็ไหวก็ฝืนทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่านับเป็น talent หรือเปล่า แต่ว่ากระปุกชอบถักโครเชต์มากๆค่ะ ก็มีช่วงหนึ่งเบื่อๆ แล้วก็นั่งดู YouTube แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็มีดินสอแท่งหนึ่งค่ะ ที่ใช้ตลอดเวลาเรียนนะคะ เป็นดินสอที่ซื้อเองที่สนามบินที่ฝรั่งเศสค่ะ ที่อยากเข้ามากที่สุดก็คือสาขา English Literature ค่ะ มหาลัย Columbia University ที่นิวยอร์กค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆกระปุกชอบอ่านนิยายค่ะ แล้วก็พออ่านแล้วชอบก็เลยอยากเขียนของตัวเองด้วยค่ะ ก็เลยฝึกเขียนแล้วก็มีเขียนเป็นบทหนังบ้างบทละครบ้างแล้วก็รู้สึกชอบอะค่ะ ตอนแรกๆก็เริ่มต้นจากแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตอนนี้ชอบอ่านแนวคลาสสิกแล้วก็อ่านเหมือนนิยายที่มันไม่ค่อยมีเรื่องเท่าไหร่ แต่ว่ามันสามารถเจาะลึกแล้วก็วิเคราะห์ได้ค่ะ Wingardium Leviosa ก็นึกถึงหมวกปริญญาค่ะ เพราะว่าหนึ่งเป็นโลโก้ของ The Planner แล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะช่วยให้นักเรียนแต่ละคนไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะ ก็ประทับใจกับบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าก็เข้ามาแล้วก็ไม่เกร็งเลย เพราะว่าครูก็เป็นกันเองคุยกับครูได้ แล้วก็สนุก แล้วปกติเรียนแล้วก็ผมจะหลับง่ายมากค่ะ แต่ว่าเรียนที่นี่แล้วไม่หลับค่ะ <laughs> If you would like a higher score on the S A T and would like to learn about the techniques on how to do the S A T exam, don't forget to come study at The Planner.
กด subscribe The Planner Education ไว้เลย ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัยและความรู้ดีๆ แน่นอน